สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของ Cabal Ultimate Combo หรือว่า Cabal พี ซี กันเนาะ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงระบบ craft นะครับ ทั้งในส่วนของตัว craft ที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่พวกชุดอาวุธ แล้วก็ craft ที่เป็นในส่วนของประดับนะครับ บางส่วนนะ เพราะว่าประดับเนี่ยมัน craft ได้แค่นิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเตรียมความพร้อมก่อนที่เกมจะเปิด Open Beta จริงกันสำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ยู จี Phone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ยู จี Phone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว จี วี ไอ พี ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ สอง บาทเท่านั้นเองนะครับตัว จี วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะ Download ตัว ยู จี Phone นะครับสามารถ Download ได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวระบบ craft เนี่ยจริงๆมันเป็นระบบที่เขาเรียกว่าเอาไว้ทำอุปกรณ์สวมใส่เบื้องต้นนะครับ craft เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สองถึงสาม อย่าง หนึ่ง ก็คือ craft พวกประดับ สอง ก็คือ craft พวกของพวกชุดนะครับแบบธรรมดาก็คือ craftman แล้วก็ สาม ก็คือ craft พวกของระดับ master นะครับซึ่งเงื่อนไขในการทำ craft เนี่ยทุกตัวละครนะครับอย่างน้อยนะครับต้องมีเลเวลห้าสิบ เพื่อมาที่เมืองพอร์ตลักตรงนี้นะครับเพราะว่าเมืองพอร์ตลักเนี่ยมันเป็นเมืองของตัวละครเลเวลห้าสิบเนาะทีนี้นะครับหลังจากที่เราเลเวลห้าสิบทำ quest นิดหน่อยแล้วเนี่ยให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ Craftman อ่า Craft Merchant Chloe นะครับตัวนี้นะซึ่งนะครับ เอ็น พี ซี จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเมืองพอร์ตลักนะครับตัว quest นะครับมันจะมีอยู่สอง สอง quest หลักๆหนึ่งก็คือตัว Craftman Craft Course หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขยับจอให้ดูอีกนิดนึงเพื่อนเห็นไหมบริเวณซ้ายมุมของหน้าจอเรามันจะมีตัวที่เป็น Craftman นะครับ Craft Course หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับตัว Master Craft หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัว Craftman ธรรมดาก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดระบบ craft ตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเงื่อนไข craft อุปกรณ์ใดๆก็ตามนะครับ มันจำเป็นต้องมาคุย quest ที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเอาอันแรกก่อน อ่ะนี่นะ quest นะครับแล้วก็กดเอ่อคุยได้เลยนะครับให้เขาบอกข้อมูลกดเลขหนึ่งก็ได้เลขหนึ่งรัวๆนะครับนะครับแล้วก็กด space bar นะเพื่อรับนะครับ quest ตัว quest เนี่ยถ้าเราคุยเสร็จนะครับเขาจะให้ Craftsman Token มาแบบนี้นะครับอ่ะกดรับมา พอเราได้ Craftsman Token มาเนี่ยไอตัว Craftsman Token เนี่ยจะเอาไว้ปลดล็อกนะครับตัวระบบ craft ข้างในเมื่อกี้ที่เราเอ่อจะไป craft กันนะครับซึ่ง Craftsman Token เนี่ยจะสามารถ craft ตัว Craftsman แล้วก็ประดับได้นะครับแบบนี้สมมติว่าเพื่อนๆได้มาแล้วใช่ไหมให้กดนะครับตรงตัว C บริเวณขวาล่างนะครับที่อยู่หน้าจอด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนจอให้ดูอีกนิดนึงตัว C นะครับขวาล่างตามเมาส์ผมเนาะตรงคำว่าเมนูคาบาลนะครับแล้วกดตรงคำว่า craft นะครับแบบนี้แล้วกดตรงคำว่าเพิ่ม ตรงนี้เนี่ยในตัวชิ้นแรกนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะ craft อุปกรณ์ส่วนไหนให้เลือกได้เลยนะครับซึ่งมันจะมีแยกหมวดหมู่ชัดเจนมากนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ orb นะครับคริสตัลคาตานะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ทั้งหมดนะครับยกเว้นของที่เป็น master นะเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ธรรมดาก่อนนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะ craft พวกเอ่อ อาวุธนะครับแบบของผมที่ผมปลดมาอันแรกเนี่ยเป็น blade ก็ได้ หรือจะ craft มาเป็นชุดนะครับเช่นอุปกรณ์สวมใส่อย่างในส่วนที่ยอดนิยมมากๆก็คือหัว blade อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับเราสามารถกดลงทะเบียนนะครับได้เลยนะเพื่อเปิดเอ่อเปิดการ craft หรือเพื่อนๆจะเปิดเป็นในส่วนของประดับก็ได้ อย่างสมมติว่าอันเนี้ยผมอยากจะเปิดแหวนขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างเนี่ยเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่า ring นะครับหรือว่า amulet ถ้าเป็นสร้อยเนี่ยมันจะ craft ได้ สองอย่างก็คือสร้อยกับแหวนอ่ะสมมติเพื่อนๆเลือกแล้วใช่ไหมให้กดนะครับลงทะเบียนปุ๊บนี่มันจะโผล่มาเป็นแบบนี้เห็นไหมตรงนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของการปลดตัว craft ปกติก่อนเดี๋ยวผมจะเปิด craft master ให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะ craft ให้ดูทีเดียวเลยนะครับ master ก็เหมือนกันนะครับเป็น quest แต่ว่า quest จะเป็น quest ที่สองนะก็คือ master craft นะครับอันนี้นะ อ่าเห็นไหมพอมันเป็น master เนี่ยตัวโทเค็นจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ master token แต่วิธีการลงทะเบียนเหมือนกันนะครับกดเพิ่มแล้วก็เลื่อนไปหาตัวอุปกรณ์ที่เพื่อนๆอยาก craft นะครับจะเป็นอาวุธชุดหรืออะไรก็ได้ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัว craft master และอ่ะยกตัวอย่างถ้าผมอยากจะ craft ชุด master ของ blade ผมก็กดลงทะเบียนนี่แบบนี้นะครับทีนี้นะครับในส่วนของเงื่อนไขการ craft เนี่ยผมต้องแจ้งรายละเอียดสำคัญแบบนี้ก่อน ในการ craft อุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีในส่วนของระบบ stamina นะครับเพื่อนๆเห็นเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ที่อยู่บริเวณด้านบนใช่ไหมแบตเตอรี่เนี่ยมันจะใช้นะครับทุกๆ ครั้งที่เรา craft อุปกรณ์นะครับเพราะนะครับเวลาเรา craft นะครับ item ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะได้แต้มนะครับที่เป็นแต้มค้อนเนี่ยบริเวณซ้ายมือในจอเพื่อนๆเห็นเนาะนะครับซึ่งไอตัวแต้มเนี้ยนะครับยิ่งแต้มเยอะมันจะยิ่งมีโอกาส craft ติดเยอะขึ้น แล้วก็ยิ่งแต้มเยอะมันจะมีโอกาสในการ craft อุปกรณ์ที่ tier สูงขึ้นได้ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ สมมุติว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยคือจริงๆตอนนี้เซิร์ฟมัน craft ได้แค่สูงสุดคือ Shadow Taite ใช่ไหมเพื่อนๆมีแต้มศูนย์เนี่ยโอกาสในการ craft ติด Shadow Taite เนี่ยมันน้อยมากนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นปะ craft ปุ๊บมันก็จะใช้ stamina นะครับสองร้อยสิบเก้า หน่วย แต่ถ้าเป็น Blue Steel นะครับใช้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้า craft ติดเนี่ยได้ สี่สิบ แต้ม งงไหมวิธีในการ craft โดยปกติพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาจะ craft ของขั้นต่ำๆก่อน เพื่อเอาแต้ม craft ที่เป็นรูปค้อนเนี่ยให้ได้เยอะๆ พอมันเยอะแล้วเนี่ยมันถึงจะสามารถ craft ของที่ tier สูงๆให้ติดได้ ยกตัวอย่างตอนนี้ผมมีค้อนอยู่ศูนย์แต้ม ถ้าสมมติเซิร์ฟปลดล็อกมาสามารถ craft ชุด Mithril ได้ Arcadium ได้ แต่ว่าแต้มผมมีอยู่ศูนย์อ่ะผมก็ไม่มีทางที่จะ craft ติดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเก็บแต้มก็คือเราจะเก็บแต้มด้วยการ craft ของ tier ต่ำๆพวกนี้ขึ้นไปนะครับ ให้เต็มก่อน มันจะเต็มอยู่ที่ประมาณแต้มละพันนะครับ แล้วก็ต้องเลื่อนขั้น แล้วก็ สองพัน สามพัน เลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งแต้มสูงโอกาสในการ craft ติดก็จะยิ่งมากขึ้น ตัว stamina ที่ใช้แล้วก็ตัวค้อนที่ได้ที่เป็นแต้มที่ได้เนี่ยก็จะอยู่ใต้ของไอเทมแต่ละชิ้น ซึ่งที่สำคัญอีกนิดนึงก็คือในแต่ละช่องแต้มที่ใช้จะนับแยกกัน ยกตัวอย่างถ้าสมมติผม craft ดาบนะครับ ผมได้ดาบ หนึ่งพัน แต้ม แล้วผมมา craft สร้อย สร้อยก็ยังจะเป็นศูนย์แต้มอยู่นะครับ get ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา craft เวลาเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะแยกส่วนกัน แต่ว่านะครับถ้าสมมติเพื่อนๆ craft นะสมมตินะเพื่อนๆ craft แต้มดาบจนถึง หมื่น แต้มและอยากจะเปลี่ยนไป craft อาวุธประเภทอื่นเช่นธนู สามารถกดได้ด้วยการกดเปลี่ยนไอเทม craft นะครับแล้วก็เลือกอุปกรณ์อื่นนะครับได้เลย แต่ว่ามันจะมีในการเสีย Forge Gem เก้าพัน อันนี้คือเงื่อนไขในการ craft เบื้องต้น ทีเนี้ยวัตถุดิบในการ craft เนี่ยอุปกรณ์แต่ละชิ้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับจากตัวที่เป็นตัวดาบอย่างเงี้ยอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับมันจะมี Blue Steel Blade จริงๆเพื่อนๆถ้าเอาเมาส์ไปชี้อ่ะมันจะบอกอยู่ว่าไอเทมที่ต้องการคืออะไร อย่างยกตัวอย่างเป็น Shadow Taite ก็ได้นะครับ Shadow Taite ถ้า craft เนี่ยมันมีโอกาสได้เป็นดาบ Craftsman ใช่ไหมซึ่งดาบ Craftsman เนี่ยอ่ะอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยหนึ่งเลยใช้ของสองรูเสมอนะครับของสองรูสีฟ้าเสมอ ตัวเชฟนะครับไอตัวเศษวัตถุดิบอันนี้เนี่ยได้มาจากการ craft ก็ได้ได้มาจากการ drop จากมอนก็ได้นะครับตัว Material Core เนี่ยได้จากการย่อยนะครับ Holy Disc นะครับจะ craft ก็ได้หรือตีตกจากมอนก็ได้ Upgrade Core Piece แล้วก็ Forge Core Piece เนี่ยได้จากการ craft ที่ เอ็น พี ซี เมืองพอร์ตลักตรงนี้นะครับแต้มจะประมาณ พันร้อย นะครับตรงนี้ ซึ่งเงื่อนไขในการ craft ก็เนี่ยครับใช้วัตถุดิบเป็น Upgrade Core Hide นะครับ Upgrade Core Piece มาใช้ในการ craft ตรงนี้เนี่ยตอนแรกผมว่าจะอัดคลิป craft ให้ดูแต่ว่าผมเก็บวัตถุดิบมาไม่ครบแล้วผมเผลอย่อยของทิ้งไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวดาบเนี่ยผมจะยังไม่ได้ craft ให้ดู แต่ดาบเนี่ยถ้า craft ติดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็น Craftsman สีเขียว แล้วก็ Craftsman สีเหลือง ซึ่ง Craftsman สีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยเวลา craft ติดมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งสล็อตหรือสองสล็อตก็ได้ ถ้า craft ติด แบบ perfect มันจะได้เป็นไอเทมสองรูนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเงื่อนไขทางผ่านในการ craft ไอเทมสองรูในอนาคตที่เป็นของแพงๆที่เขาขายกัน เช่น ดาบ Red Oz ดาบซิก ดาบ Mithril ทำนองนั้นนะครับ ทีนี้วันนี้ที่ผมจะ craft ให้ดูเนี่ยก็คือสร้อยนะครับ อย่างสมมติในส่วนของสร้อยเนี่ย สร้อยเนี่ยที่จะ craft ได้นะครับมันจะมีตอนนี้มันปลดล็อกแค่เลเวลสองใช่ไหมซึ่งเลเวลหนึ่งเนี่ยมันสามารถ craft ได้เป็นตัวสร้อยการ์ดนะครับสร้อยเพนนะครับนี่อันนี้เห็นไหมสร้อยเพนบวกสี่แล้วก็สร้อยแวมไพร์นะครับแล้วก็สร้อย Adept จริงๆสร้อยที่นิยมจริงๆเนี่ยมันคือสร้อยแวมแบบนี้นะครับแล้วก็สร้อยเพนอันเนี้ยสองอันที่นิยมมากๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยสร้อยแวมจะไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะครับส่วนระดับสองเนี่ยก็สามารถ craft ได้เป็นในส่วนของสร้อยเพนเหมือนกันนะครับเห็นไหมแต่เป็นเพนเลเวลที่สูงขึ้นแล้วก็แวมที่เลเวลที่สูงขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับตัวสร้อยเนี่ยมันจะใช้ตัว Craftsman Amulet นะครับที่เป็นเงื่อนไขในการ ในการ craft เสมอคือ เวลาวัตถุดิบที่ต้องการอ่ะเพื่อนๆสามารถเอาเมาส์ไปชี้ได้เลยนะครับวัตถุดิบในแต่ละชิ้นเนี่ยเราสามารถไป search หาในตลาดก็ได้นะครับอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเอ่อ item ไหนที่หาไม่ได้จริงๆอ่ะลองไปหาในตลาดก่อนหรือไม่ก็ลองหาในระบบ craft ดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการ craft ให้ดูนะครับพูดมาขนาดนี้ยังไม่ได้ craft ให้ดูเลยสมมตินะครับผมอยากจะ craft สร้อยนะครับหนึ่งชิ้นวัตถุดิบที่ต้องใช้ก็คือตัว Chef นะครับซึ่ง Chef level หนึ่งเนี่ยมีขายที่ เอ็น พี ซี นะครับเสมอนะครับเนี่ยอุปกรณ์ craft พื้นฐานเบื้องต้นเลเวลหนึ่งมีขายที่ เอ็น พี ซี เสมอนี่ Chef level หนึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะผมกดซื้อมาปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มาที่ระบบ craft อีกรอบหนึ่งนะครับนี่สมมติว่าผมอยากจะ craft สร้อยอ่ะผมวันนี้ผมอยากจะ craft สร้อยเพนสร้อยเพนเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ Chef level หนึ่งแล้วก็ตัว Craftsman Amulet level หนึ่งแล้วก็ Holy Disc level หนึ่งใช่ไหมเลเวลหนึ่ง Holy Disc นะครับซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี เหมือนกันอ่ะซื้อไว้ก่อน Holy Disc level หนึ่งปึ๊บปึ๊บอ่ะผมซื้อไว้นะครับทีนี้นะครับมากลับมาอีกนิดนึงวัตถุดิบในการ craft สร้อยนะครับที่เป็นสร้อย Craftsman นะครับก่อนที่จะเป็นสร้อยเพนนะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการ craft สร้อยเพนคืออะไรคือสร้อย Craftsman นะครับแล้วก็ตัว Holy Disc แล้วก็ Jewel level สี่อ่ะเราเอาสร้อยธรรมดาก่อนนะครับ Craftsman เพื่อเก็บแต้มด้วยตัวของที่ใช้เนี่ยมันคือ Jewel level สามนะซึ่งตัว Jewel นะครับที่ใช้นะครับตัวเนี่ย Jewel Jewel สามเนี่ยมันได้มาจากการย่อยประดับนะครับซึ่งประดับที่หาง่ายที่สุดเลยนะก็คือตัว Amulet of Guard บวกสี่ Amulet of Guard นะครับซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ Call Alchemist เมืองพอร์ตลักนะครับมาในร้านค้านะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยตรงกลางจอเห็นไหมตรงกลางของร้านเขาอะนะครับนี่สร้อยบวกสี่นะราคาแค่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับทำการย่อยแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะผมย่อยให้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเราย่อยมาปุ๊บนะครับมันจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม นะครับ Jewel level สาม พอได้มาปุ๊บนะครับเราก็จะสามารถทำการ craft สร้อยได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผม craft สร้อย Craftsman ธรรมดาให้ดูก่อน นะครับกด craft ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมพอ craft เสร็จปุ๊บตัว Energy ก็จะลดลงนะครับตัวถ้า craft ติดนะตัวแต้มนะครับที่เป็นแต้มของของค้อนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะ craft มีสำเร็จกับล้มเหลวนะเมื่อกี้ผม craft fail ไปทีนึง อ่ะผมหยุดก่อนปุ๊บเพราะเดี๋ยวแต้มมันไม่พอนะครับผม craft สองนะครับติดหนึ่งแตกหนึ่งนะครับอ่ะติดสองแตกสองแล้วก็ถ้าสมมติว่าผมอยากจะ craft เป็นสร้อยเพนนะครับทีนี้เนี่ยสร้อยเพนเนี่ยหนึ่งชิ้นอุ้ยมันต้องใช้สร้อย Craftsman สามอันว่ะเพื่อนๆผมขอไปดูในตลาดก่อนมีคนขายป่ะ Jewel สี่ไม่มีคนขายอีกโอ้สวยละ นี่ข้อเสียของ closed beta นะครับ ก็คือมันไม่มีคนขายของนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรอ่ะผม craft ใหม่ ผมต้องใช้อีกอันหนึ่งเนาะอ่ะผม craft ก่อนโบะขอให้ติด ถ้าไม่ติดนี่ซวยนะ Energy หมด โอเค อ่ะผม craft สำเร็จใช่ไหมผมก็จะได้สร้อยมานะครับ Craftsman สามชิ้น สมมุติว่าผมอยากจะ craft สร้อยเพนนะครับ เอ้า เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ โอ้โห นี่ไง ความซวยของคนเรานะครับ <laughs> ผม craft ติดสร้อยเวลสองมาอันนึง เออ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งเพื่อนๆ คือเวลาเรา craft ของอะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุตินะ ตัวเกมบอกว่าเราจะ craft ตัวเนี้ยเป็นตัว Craftsman amulet level หนึ่งใช่ไหม มันมีโอกาสที่จะเบิ้ลเป็นเลเวลสองให้ด้วยนึกออกปะสมมุติว่าเพจเนี่ยผม craft เพนเลเวลสี่มันมีโอกาสที่จะเบิ้ลเป็น Craftsman level ห้าให้ด้วย สมมุติว่าแหวนเนี่ยผม craft แหวนใช่ป่ะเป็นในส่วนของ เลเวลสองเนี่ยผม craft เป็นแหวนแหวน fighter นะครับบวกแปดมันมีโอกาสที่มันจะติดเป็นแหวน fighter บวกเก้าให้ด้วยก็คือมันติดเบิ้ลอย่างเมื่อกี้ผม craft ติดมาเนี่ยผม craft แหวนเลเวลหนึ่งเอ้ยสร้อยเลเวลหนึ่งใช่ป่ะมันติดเลเวลสองมาให้ด้วย ทีเนี้ยผมอ่ะอยากจะ craft ให้เพื่อนๆดูนะ ว่าถ้า craft ต่อเนี่ยมันจะเป็นอะยังไงนะผมซื้อให้ดูกันว่าเนี่ยคืออุปกรณ์ผมมันไม่พอนะที่จะ craft เป็นเพนนะเพราะว่ามันขาดสร้อยเลเวลหนึ่ง แต่ถ้าสมมตินะครับผมฝืน craft ต่อโดยที่ Energy ผมหมดนะครับ เห็นปะมันก็จะ craft ไม่ได้ ก็ วันนี้เนี่ยมันไปต่อไม่ได้แต่ Open Beta ผมจะทำให้ดูอีกทีนึง เพราะว่าการ craft สร้อยเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมน่าจะทำเหมือนกันอ่ะแต่เอาผมเป็นตัวอย่างให้ดูสมมตินะครับเพื่อนๆ craft ของมาได้แล้วเนี่ยอยากจะ craft เป็นสร้อยเพนใช่ไหมก็เนี่ยครับเอาสร้อยเพนนะครับที่เราได้มาเนี่ยมาใช้นะครับเห็นไหมสามชิ้น แล้วก็ chef jewel แล้วก็ Holy Disc จำไว้เสมอนะครับว่า jewel เนี่ยได้จากการย่อยประดับนะครับส่วนประดับแต่ละชิ้นชิ้นไหนย่อยยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ชิ้นนะครับแตกต่างกันไปนะครับในส่วนของแหวนก็เหมือนกันนะครับ craft แหวนธรรมดาก่อนที่เป็นแหวน Craftsman ถึงจะสามารถ craft เป็นแหวนเศษได้ แล้วก็ในเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะมีแหวนพวกแหวน critical ด้วยนะครับตัวไอ้พวก flame disc พวก disc level หนึ่งหาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี นะส่วนดาบนะครับเหมือนกันถ้าสมมติเพื่อนอยากจะ craft ดาบนะครับที่เป็นดาบเอ่อในอนาคตที่เป็นดาบ Craftsman อย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลือกฟังก์ชันเป็น critical damage critical rate เป็น amp เลือกเสร็จนะครับดูเงื่อนไขไอเทมที่ใช้นะแล้วก็ไปหานะครับ craft จาก เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี มีให้ craft เกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นอุปกรณ์ตั้งต้นนะที่เป็นในส่วนของดาบสองรูแล้วก็ Material Core ส่วนของ Master เนี่ยจะพิเศษนิดนึงตรงที่ของ Master น่ะถ้าจะ craft นะครับ มันมีนะครับเงื่อนไขก็คือเพื่อนๆต้องใช้นะครับของ Craftsman ที่เป็น Craftsman สีเหลืองสองรูเท่านั้นนะครับถึงจะมา craft เป็น Master ได้นะส่วนอุปกรณ์ที่เหลือนะครับเงื่อนไขเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าแต้มนะครับก็ใช้เงื่อนไขเดียวกันนะนะครับ Energy นะครับเริ่มต้นเนี่ยมันมีอยู่พันแต้มนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยกว่าจะ craft ได้กว่าจะ craft เต็มเนี่ยใช้เวลานานนิดนึงตอนที่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะครับถ้าเป็นไปได้นะแนะนำให้มาเก็บแต้มนะครับจากการ craft สร้อย craft แหวนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไงในอนาคตมันก็ได้ใช้แน่นอนนะอย่างสร้อยเพนอย่างสร้อยแวมอย่างเงี้ยในช่วงแรกๆนะครับ Cabal พี ซี มันได้ใช้งานแน่ๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะถ้าไม่ละเอียดก็ขออภัยจริงๆเพราะว่ามันไม่มีตัวอย่างให้ดูจริงๆเพราะของมันหาไม่ได้นะผมพยายามแล้วแต่ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในตอน Open Beta เดี๋ยวตอนนั้นจะทำให้ดูแบบละเอียดอีกทีหนึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ฝากด้วยครับผมบ๊ายบายครับ